Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเราวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่ากันอีกเช่นเคยผมนะจัดอีกแล้วทุนห้าร้อยผมนะจัดทุนห้าร้อยแล้วกัน บาคาร่านี่ไม่ต้องไปทุนเยอะไม่ชมนะทุนน้อยพอแล้วเล่นบอกไว้เลยว่า เอฟ ซี ทักมาหาผมเยอะมาก อยากบวกบ้างมีสูตรไหมจริงๆอ่ะสูตรอ่ะมันก็ก้ำกึ่งนะห้าสิบห้าสิบสูตรห้าสิบห้าสิบดวงห้าสิบห้าสิบเทคนิคห้าสิบห้าสิบ ทุกอย่างห้าสิบห้าสิบหมดคือมันไม่ได้ล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์นะผู้ชมนะ อ่ะจัดก่อนเลยผมนะหมดหน้าตักไม้หนึ่งไม้ซอมขอหมดตักแล้วกันการที่ว่าเล่นบาคาร่าหลักการนะผู้ชมนะเอาพูดแบบหลักการแล้วกันเนาะหลักการที่อย่าไปเล่นเกินห้าไม้เลยผมขอร้องเถอะเล่นเกินห้าไม้เสร็จทุกราย เอาแบบต่อรอบนะรอบที่เราเข้าไปเล่น ถ้าเกิดว่าภายในสามไม้เราไม่บวกเลยอย่าตามเลยอย่าตามนะ ภายในสามไม้ไม่มาอย่าตามยังไงก็ไม่รอดแสดงว่าช่วงนั้นอ่ะเราจับ step ไปเข้ากับมันอ่ะผิดแล้วแหละ สวยงามเจ็ดแต้มสวย <laughs> เรียบร้อยมันจะมีช่วงวัดดวงจะมีช่วงที่ว่าเราจะยัด step สมมุติว่าเรารู้ step อะไรมาใช่ไหมล่ะที่ผมเคยบอกไปตัดแถวสองตัดแถวห้า หรือว่าตัดแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราเล็งไปแล้วว่ามันมาแบบไหนเราจะยัดไปถูกหรือเปล่าถ้าเรายัดไปถูกนะหกไม้ติดบวกแน่ถ้าเรายัดผิดเราจะค่อยๆผิดถูกผิดถูกไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าจะจับจุดเจอคุณผู้ชมนะ มันอยู่ที่การสังเกตแหละอันดับหนึ่งเลย ดวงนี่ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวหรอก ดวงก็มีสิทธิ์เหมือนกันเอาสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปดวง ที่เหลือก็น่าจะเป็นการสังเกตอยู่ที่การจับ step ไปว่ามันจะมา step นี้หรือเปล่า ยังไงอ่าหกแต้มสวยงามมากยังไงน้องหมวยอ่าเรียบร้อยหกต่อห้าแต้ม <laughs> หวานเจี๊ยบไหมล่ะเออ จริงๆน่ะในไพ่ที่มันแจกเราตอนนี้มันรู้หมดแล้ว ว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง ออกอะไรยังไงคือมันจัดมาต้องรู้อยู่แล้วแหละเนาะเพียงแต่ว่าเราใส่ไปอ่ะมันจะไปโดนข้างที่ออกหรือเปล่าข้างที่บวกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มันไม่ได้มาเซอร์ไพรส์นะไม่ได้มาเซอร์ไพรส์เหมือนการแบบว่าเล่นวงจริงนะ การเล่นวงจริงนี่ไม่มีใครรู้เจ้าก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้คือการเซอร์ไพรส์ครับผมนะอันนี้คือว่าไม่เซอร์ไพรส์แล้วแหละอยู่ที่ว่าเราวัดดวงจะโดนไม่โดน การดู step ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะเล่นก็อย่าให้เกินห้าไม้เลยสุดๆเลยเจ็ดไม้พอ เอาแล้วแปดเสมอสวยงามเอาอันนี้ก็ดวงครับผมนะเอาจัดไปครับผมนะบวกก็ยังดีกว่าลบครับผมนะบวกร้อยแปดสิบเอา ยังดีกว่าลบร้อยแปดสิบครับผม อย่าไปดูถูกนะร้อยแปดสิบเผื่อใครทุนน้อยไงทุนห้าสิบทุนยี่สิบอย่างเงี้ย บวกมาร้อยแปดสิบสองร้อยนี่โอ้โหแม่งโคตรดีใจนะบอกให้ เคยผ่านมาก่อนนะผมนะหลักร้อยหลักยี่สิบหลักสามสิบห้าสิบอย่างเงี้ย แต่ถ้าเล่นทุนหนักข้อดีก็คือว่าสมมติว่าเราใส่ใส่สมมติว่ามีหนึ่งหมื่นเนาะแล้วบวกสองพันอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะคือมันบวกไม่ไม่เยอะเท่าจำนวนทุนที่มาแต่มันก็ได้เยอะนะ สมมติว่าเราใส่พลาดเราใส่พลาดเราก็สามารถแก้ไว้เอาเก็บไว้แก้ลำได้นะผู้ชมนะ บวกนิดบวกหน่อยพันสองพันก็โอเคแล้วแหละ ไม่จำเป็นต้องไปใส่เยอะเหมือนผมนะ เรียบร้อยสวยเออเวลาใส่น้อยนี่แม่งถูกจัง <laughs> เวลาใส่น้อยนี่แม่งโดนอย่างดีเอาดิ เอานั่งนิ่งครับผมนะแม่งนั่งนิ่งเลย โอ้โหแม่งคุ้มแล้วแหละกำไรสองพันนะทุนห้าร้อยอยู่นี้อยู่สองพันหกนะคุ้มมาก ไปต่ออีกสักหน่อยครับผม ขอไปต่ออีกหน่อยกันสักสามพันไป อยากได้สักสามพันครับผม อ่ะ ดูไม้ขีดแม่งตรงด้วยตรงตัวชอบด้วยตอนนี้ไม้ขีดบอกแดงไอ้สองตัวบอกน้ำเงินนี่แหละคือว่าจุดผมดูสามเกลอผมชอบดูแบบนี้แหละคือรอเล่นไม้ขีดอย่างเดียวตัวอื่นผมไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ ถ้ามันมาแบบนี้มันบวกไงนั่นไงบวกไหมล่ะเรียบร้อย โอ้โห แม่งเอ้ยไม่น่าพลาดคุยอย่างดีโอ้โหแม่งโดนเสย <laughs> โอ้ยอย่างวะ ปกติแม่งไม่ค่อยพลาดแหละแบบนี้แม่งโดนเฉยวะจนเขาบอกว่าไม่มีอะไรตายตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมนะ ไม่มีอะไรล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างห้าสิบครับผมนะไม่ใช่ทุกอย่างยี่สิบนะ ทุกอย่างต้องวัดดวงอ่ะห้าสิบห้าสิบเอาง่ายๆมีได้มีบวกมีเสีย ขอสามพันพออ่ะไม้นี้บวกเลิกเลย ถ้าไม่บวกก็ต้องเลิกแล้วแหละครับผมนะเอากำไรสี่ร้อยห้าสิบพอดีกว่าไม่ได้เนาะ เจ็ดแต้มสวยมากเอ้าเรียบร้อยปอเก้าไพ่คู่แตกสวยเออแบบนี้เขาเรียกว่าสามเด้งครับผม <laughs> แบบนี้สามเด้งเน้นๆครับผมนะเจอไพ่คู่น้ำเงินโบนัสแล้วก็ด้านเราครับผมนะสวยดิเอ้าล่อมาสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหนีครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปครับไป สวัสดีครับ